ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พอดหมูฮะ
ค่ะวันนี้พี่พจน์อานนท์ไม่มาเป็นน้องเจิ้นมานะคะพี่พจน์อานนท์เขาถ่ายละครถ่ายหนัง
ครับผม เอ้ยถ่ายหนัง
เรื่องวัยเป้ง
ไวเป้ง
โอ้โหวัยเป้งสอง
ใช่ได้ข่าวว่า ฉากอลังการมากพี่ก้อง
ก็เลยมาไม่ได้เพราะว่าเมื่อคืนถึงดึกตอนอะไรเงี้ยแล้วแกก็เสียงไม่มี
แบบ ใช่รอบเมื่อวันก่อนแกมาแล้วเสียงแกไม่ค่อยดีใช่ครับ
หายใช่ วันนี้น้องเจิ้นเอาอะไรมาให้กินครับวันนี้
บอกเลยครับวันนี้คุณผู้ชมครับผมพาสุดยอดของครัวซองมาให้คุณผู้ชมนะครับได้ทานกันนะครับกับร้านGANSDALนั่นเองครับที่อัมพวาพี่ก้องเคยได้ยินไหมร้านที่ดังมากเลยนะ
อ่า เคยได้ยินสิเพราะว่าอัมพวาคนชอบไปกัน
ใช่ฮะ
ไปถึงปุ๊บนะคะเที่ยวต่างๆนานาแล้วก็ไปนั่งกินกาแฟกินครัวซองก็ที่ร้านนี้เลยชื่อร้านGANSDALอยู่ตรงไหนคะ
ครับผม
อยู่
แนะนำเชฟก่อนเชฟปันกับคุณ
เอา เชฟปันคุณนิ่ม
สวัสดีค่
นิ่ม
สวัสดี
ะ
สามี
สวัสดี
ครับ
ภรรยา
ครับสวัสดี
สวัสดี
กัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
เชฟปันเป็นเชฟ
ครับผม
จบที่ไหนอะ
จบที่เลอกอร์ดองเบอร์มาครับ
อ๋อแล้วคุณเอกด้านอะไรเอกด้านครัวซอง
อ๋อ
เอกด้านขนมหวานแต่ไม่ได้เอกด้านครัวซองครับ
อ๋อเอกขนมหวาน
ครับ
ค่ะ
แล้วเปิดมาร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ตรงซอยวัดช่องลมครับผมอยู่บ้านปลกใกล้ๆหลวงปู่ทวด
ทางไปตลาดน้ำค่ะ
อ๋
อยู่ใกล้ๆหลวงปู่ทวด
ก่อนถึง ใช่
อ
ใกล้ตลาดน้ำแล้วบรรยากาศดีไหม
ค่ะใช่ จะเป็นสวนมะพร้าวค่ะ
อุ้ย
อ๋อเหรอ
เราสร้างร้าน ครอบอยู่บนสวนมะพร้าวเดิมที่เรามีเลยแล้วก็
อ๋
โอ้
อยู่กับธรรมชาติแบบล้วนๆเลยค่ะเราไม่ได้ตกแต่งแบบประดิษฐ์อะไรมากตรงนี้
อ อ๋อ
เปิดทุกวันไหม
เหมือน
เปิดทุกวันค่ะ10โมงจนถึง6โมงเย็นค่ะ
โอ
อ๋อเหมือน้เป็นคอนเซปต์แล้วคอนเซปต์ก็คืออะ cafe under coconut tree นั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วGANSDALคืออะไรฮะ
กังสดาลในที่มาคือถ้าดูจากรูปนะคะมันก็จะเหมือนระฆังกังสดาล คือมันเป็นระฆังในสมัยโบราณที่ใช่ระฆังทองเหลืองทรงพระจันทร์เสี้ยว
อย่างนี้ทรงอย่างนี้ ทรงยาวๆอย่างนี้
อ๋อ
ซึ่งทางเชฟเนี่ยเขาชอบชื่อนี้เพราะว่าเราหาชื่อเยอะมากแต่ว่าชื่อนี้มันสื่อถึงความเป็นไทยค่ะที่ยังหมายถึงครัวซองด้วยก็คือพระจันทร์
ครับ อ๋
ทรงมันไง
เสี้ยว
คือ
ก็
อ
ทรงมันเป็นอย่างนี้คุณไหมทรงมันเป็นอย่างนี้กังสดาลอ่ะจะไม่จัก
เลยใช้ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมระฆังกลมๆใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้จะเป็นโค้งๆอย่างนี้
ทองเหลืองใช่ค่ะแล้วก็จะ
อ๋ออุ้ยบรรยากาศน่านั่งเลยพี่ก้อง
อ๋อนี่ร้านคุณ
ค่ะ
ใหญ่นะเนี่ย
ก็เราต่อเติมหลังจากที่หลังจากเปิดหลังจากโควิดก็เพิ่มชั้น2ขึ้นไปมีห้องแอร์ค่ะ
ครับอ๋อ
แล้วก็มีที่นั่งในสวนตอนที่ช่วงโควิดก็นั่งในสวนกัน
อุ้ยน่านั่งมากเลยอ่ะ
แต่คุณเปิดแค่6 โมงเย็นเอง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องการพักผ่อน
ใช่
นะ
10 โมงถึง 6 โมงเย็น
ไม่ค่ะ เดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวยุงกัด
เดี๋ยวยุงกัดยุงกัดใช่ไหมแต่บรรยากาศน่านั่งเลย
เดี๋ยวยุงกัดนะ
แต่อนาคตไม่แน่ค่ะอนาคต
เสาร์อาทิตย์นี้ไปไหมพี่ก้องเสาร์อาทิตย์ไปไหมไปกับผม
เสาร์อาทิตย์หน้าไปเนาะ
ไปกับผมสองคน
ต้องไปมีมูลเนาะค้างคืนเนาะ
ใช่ฮันนีมูนเนาะได้ได้เลยได้เลย
เชิญเลยค่ะยินดีค่ะ
ถามหน่อยเชฟปันเชฟปันเรียนมาจากกอร์ดองเบอร์เนี่ยนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วตอนเรียนนะทำไมถึงเลิกเรียนเชฟอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ย เคยทำงานสายออฟฟิศมาครับแล้วก็ รู้สึกว่าเริ่มอยากจะทำอะไรอย่างอื่นบ้างก็เลย
อืม
ที่บ้านเนี่ยกำลังทำรีสอร์ทอยู่ ก็เลยลาออกมาทำรีสอร์ทได้สักพักหนึ่ง
อ๋อ
เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำอาหารไม่เป็นเลยทำให้ลูกค้าเพิ่มดีกว่าก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่เลอกอร์ดองเบอร์เนี่ยแหละครับ
อืม โอ้โห
ครับอุ้ยแล้วก็พี่ก้องไม่ธรรมดานะดีกรีนะเป็นเอาไปแข่งด้วยเวทีระดับโลกที่ฝรั่งเศสมาแล้ว
อืม ใช่ไหม
อืม
คือเขาเป็นสูตรครัวซองเนี่ยที่ได้ไปเรียนรู้จากเชฟฝรั่งเศสคนนี้ครับคือเขาเอาสูตร
อืม
อ๋อ
นี้ไปแข่ง
โอ
แล้วเราได้ร่วม้
อ๋อ
ค่ะ
พัฒนากับเขาตอนนั้น
จริงเหรอ
เขาบอกครัวซองคุณทำ72
ครับ
ชั่วโมงเลยเหรอ
จริงๆก็อาจจะเกินด้วยซ้ำครับแต่ก็
มันทำไมนานขนาดนั้นคุณ
เพราะว่า
อุ้ยพี่ก้องดูสิ
มันไม่เน่ากันเหรอ
ไม่น่ามันต้องบ่มมันต้องบ่ม
<laughs> เราหมักหลายรอบครับ
ใช่
โอ
ผม
้
คือเราใช้ยีสต์ที่ทำเองด้วยแล้วก็ขั้นตอนลองเล่าขั้นตอนให้ฟัง
อ๋อ
โอเคครับก็คือขั้นตอนวันแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากยีสต์ธรรมชาติก่อนที่เราเพิ่มขึ้นมา1วัน
คร่าวๆหน่อย
อืม
ครับ
นะครับวันที่2เนี่ยเอายีสต์ตัวนี้มาผสมกับแป้งตีเข้าด้วยกันแล้วก็พักไว้ในตู้เย็นอีก1คืน
ฮะ
นะครับวันที่3เนี่ยก็คือจะเอาเข้ามาเข้ากับเนยมารีดเข้าเนยืเพื่อให้เป็นชั้นแล้วเราก็จะพักในตู้เย็นอีก1คืนแล้ววันที่4เราถึงนำมา
อ ม
โอ้กว่าจะกินได้
ปั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คือมันเพื่อที่แบบ
ฮะ
ปั้นแล้วก็
ให้
พักอีก1คืนแล้วถ้าค่อยอบวันที่ทุกจะขาย
ดีไม่7 วันเผาเลยเนาะ
ห้าพอค่ะ
อบอบอบ5 วันอบ
5วัน 5วันครับ
5 วันอบ5วันอบ
5 วัน แล้วคุณบอกเขาบอกคุณเอาวัตถุดิบท้องถิ่นมารวมด้วยคือยัง
ใช่
ค่ะ
ไง
ครับ
ใช่ใช่
ไหนคุณเล่าสิ
ยกตัวอย่างอันนี้เลยครับ อันนี้เป็นครัวซอง
ไหน
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าวจากอัมพวา
อ๋อ
ชิ้นอะไรคุณ
ซึ่ง ตัวนี้105บาทค่ะ
โอ้ไม่แพงนะเพราะคุณหมักแค่ตั้ง
5 วัน
ค่ะใช่
72 ชั่วโมงอะเนาะ
พี่ก้อง 5 วันทำ
ใช่
5 วัน
5 วัน
ซึ่งเราเอาตัวครัวซองคลาสสิกเราเนี่ยมาใส่ไส้ที่เป็นมะพร้าวเนี่ยเราเอามาจากมะพร้าวท้องถิ่น
อืม
น้ำตาลมะพร้าวก็เป็นวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นค่ะ
อ๋อ ครับ
ตรงนี้คือ support
หั่นที่หั่นมาหั่นคุณลองกินเลย
ธุรกิจชุมชนทั้งหมดเลย
ได้เลย
ครับ
นี่ลองกินเลย
ครับ น
เดี๋ยวเชฟปันหั่นี่ไม่กินอุ้ยชิ้นใหญ่ไปไหมคะคุณ
ได้
เอาคำเล็กๆพอ
ปากไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคุณเช
อ๋อ
<laughs> ใจเย็นๆนะคะ
ฟปัน
<laughs> บอกเลยนะคุณผู้ชมนะครับทางร้านคือมีหลากหลายเมนูคือ
ค่ะ
เมนูเนี่ยคือเริ่มต้นที่ 70 บาท
นี่ครับผม
เออใช่ค่ะตัวคลาสสิก
ครัวซองอุ้ย
แล้ว
ค่ะ70 บาท
ราคาดีมาก
ไส้ในมีด้วยนะคะ
มีไส้แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวค่ะ
ไส้ในคืออะไรเชฟไปขา
เป็นไส้ครีมมะพร้าว
เป็นไส้ครีมมะพร้าว
นี่ไงให้ดูนี่ค่ะ
เนื้อมะพร้าว
อ๋อครีมมะพร้าว
เป็นไส้ครีมมะพร้าวนะคะ
ครับแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้วย
อุ้ยรสเนาะ
ค่ะ
มะพร้าวข้างนอกด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำเองทุกขั้นตอนคั่วมะพร้าวเองก็มันเคลือบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อุ้ยดีนะ
อุ๊ยดีไหมพี่ก้อง
ไม่หวานมาก
ลอง
ค่ะ
คุณก็
ชิมนะครับ
ใช่ใช่ลอง
ต้องกินดิ
ได้ฮะ
ชิมค่ะ
ดีไม่หวานมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
รสชาติ
ได้เลยฮะ
อุ้ย
พี่ก้อง
ไส้รสเนาะ
พี่ก้องคุณผู้ชมบอกว่าอยากทาน
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
อยากทาน เบอร์บอกเลยนะคุณผู้ชมนะครับใครที่อยากทานนะครับสามารถโทรไปสั่งได้นะครับที่เบอร์
ค่ะเบอร์โทร
0823632880 อีกหนึ่งรอบนะฮะ
อืม อร่อย
ขอบคุณครับ
0823632880 นะฮะหรือ
ขอนี่
ได้เลยครับผม
ว่าสแกน QR Code ได้เลยนะครับ add ไลน์หรือว่าช่องทางการติดต่อได้เลยนะใครจะไปที่ร้านหรือว่าจะสอบถามสอบเถิมได้หมดเลยเนาะ
แล้ว แล้ว เอาไส้ไหมครับ นี่เลย
ได้ค่ะ
หรือว่าถ้าสั่งเป็นเอาไปเลี้ยงงานเลี้ยงก็ได้
ได้ค่ะมี
ได้หมดเลยเนาะ
ได้
บริการ
หรือว่าโทรไปสั่งเนี่ยคือราคาดีมากจริงนะราคาแบบเริ่มต้นที่70 บาทเองแล้วคุณทำ5วัน
ใช่
ทำ5 วัน
อ่ะ ต่ออย่างอื่นเยอะเกิน
<laughs> เยอะ
ต่อไปอะไรเด็ดอีก
อ่า
ตัวนี้ตัวเด็ดค่ะที่
ลิ้น
อะไรอ่ะ
แฟนๆชอบมากคือไส้ลิ้นจี่ค่ะ
ลิ้นจี่
อันนี้เหรอ
จริงๆอะทำขึ้นมาเอาจริงๆคือทำเล่นๆช่วงแรกค่ะแล้วกลายเป็นว่าพอยกเลิกขายลูกค้า
เดี๋ยวมากินดิ
ทวงใหญ่เลยค่ะ
ลูกค้า complain เลย
นี่
ใช่
อย่ายกเลิก
แป้งเขายังอร่อยเลยแป้งเขา
<laughs> ก็เลยทุกวันนี้เลยอยู่มาตั้งแต่เปิด
คุณผู้ชม
ว่าคุณเจิ้น
ร้าน
มันอร่อยมากอ่ะ คุณผู้ชม ผมเลยชอบทานครัวซองมาก
อ๋อ
นี่ให้
อืม
โอ้ยอันนี้ดี
โอ
ดูให้ดูให้ดูนี่นะ
มากจริง
้
เป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่
ค่ะ
อันนี้เลยนะพี่ก้องลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ค่ะมีเนื้อลิ้นจี่ด้วยค่ะ
มีเนื้อลิ้นจี่ด้วย
ใช่ครับมีเนื้อลิ้นจี่
ใช่ค่ะ
อุ้ย
นี่คุณดูนะนี่เป็นแบบนี้ไงไส้ข้างในเป็นอย่างนี้ไง
ด้วย
อืม
นี่
อุ๊ยอันนี้ถามหน่อยสิถ้าซื้อไปอ่ะเนี่ยสามารถเก็บได้กี่วันครับ
ค่ะ ถ้ามีไส้นี่เก็บในตู้เย็นได้5วันค่ะถ้าเราจะเก็บนานเรา freeze ได้เลยเป็นเดือน
อ๋อฟรีได้เลยเป็นเดือนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เอามาคลายเย็นแล้วอุ่นร้อนทานได้เลยค่ะ
อืม
เขาบอกมีส่งกรุงเทพแล้วนะ
อุ่นด้วยเตาอบ มีค่ะมี
คือเดลิเวอรี่มีส่งกรุงเทพด้วยใช่ไหม
ทุกวันศุกร์เราจะนำจัดส่งที่กรุงเทพค่ะก็ติดต่อไลน์เข้ามา
อ๋อ
คุณนิ่ม
ทักถามได้เลย
ลิ้นจี่คุณดีมากมันกลิ่นไม่ได้แบบอยู่ในปากในจมูกเลยอ่ะ
ค่ะ
จริงเหรอพี่ก้องเนี่ย
หอมฟุ้งใช่ไหมคะ
หอมฟุ้งเลยนี่อย่างนั้นต้องอย่างนั้นนะ
คุณผู้ชม
ค่ะอย่างนั้นเลยค่ะนี่ทำเหมือนกันทุกวันค่ะทุกเช้าสดใหม่ทุกวัน
โอ้โห
ที่บอกคุณนะแล้วนี้อยากรู้ว่าเวลาที่เก็บไว้แล้วเดี๋ยวกี่นาที เก็บไว้แล้วเนี่ยเราจะออกมากินเนี่ยทำยังไงถึงเหมือนเดิม
ถ้าเราอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเราก็ข้างกล่องจะมีวิธีนะคะคือจะใช้เตาอบหรือจะใช้หม้ออบ
ครับ
มีเนื้อลิ้นจี่ด้วย
ทอดไร้น้ำมันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะสัก3นาทีหลังจากนั้นก็คลายเย็นเบาๆแล้วก็ทานได้ค่ะมันจะ
หอมมากเลย
เอาใหม่
อืม
มีความกรอบกลับมา
ที่คือ ตู้ในเตา
เอาออกจากเราเก็บในตู้เย็นใช่ไหมคะถ้าเรากลับบ้านเก็บในตู้เย็นเสร็จพอตอนเช้าเราอยากทานเราก็เปิดเตาอบเอาเข้าไปไฟ150อบสัก3-4นาทีแต่ถ้าออกจากตู้เย็นเอาบวกเพิ่มอีกสักหน่อยเป็นสัก6นาที7
แต่อย่า
ครับ
นาที
แรงกว่านี้นะเดี๋ยวไหม้เนาะ
เดี๋ยวไหม้ใช่
ครับ
ไหม้นะ
ค่ะหน้ามันจะไหม้
หรือว่าบ้านใครที่ไม่มีเตาอบก็หม้ออบลมร้อนได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อเพราะว่าอาหารเยอะมากๆเลย
ครับผม
ค่ะ
นี่แปลกๆมากเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะบอกเลยครับวันนี้มาแล้วพี่ก้องคือแบบโอ้โหอาหารก็ดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งโครงการก็ดีมากนะคุณผู้ชมนี่เลยฮะกับโครงการตั้งใจทำนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ลงพื้นที่บริการด้านสาธารณสุขนะครับขั้นพื้นฐานรวมไปถึงการสนับสนุนด้านกิจกรรมและการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับโดยวันที่2ถึงวันที่3มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะพี่ก้องเองกับหมอก้องนะคะก็จะไปตามสถานที่ต่างๆนะคะที่ทางแถวนครสวรรค์นะคะซึ่งบอกก่อนเป็นโครงการที่ดีมากจะมีอุปกรณ์การแพทย์นะคะไปตรวจรักษาเบาหวานตรวจรักษาขั้นพื้นฐานแล้วก็ไป
โอ้
entertain ดูแลด้วยกับน้องๆนะคะไงก็2-3นี้นะคะขอบคุณนะคะมาสลับด้วยเทียบสุญญาที่ไปมอบให้ชาวบ้านในครั้งนี้เป็นการกุศลจริงๆนะคะงานนี้ที่ไปกันนะคะไป 3โรงเรียนโรงเรียนอนุบาลแม่วงอนุบาลบ้านปางขนุนนะคะแล้วก็อนุบาลบ้านท่ามะกรูดนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาชิมกันต่อค่ะ
ครับ ได้เลยครับ
ก้องซดพชร์มู อ่ะมาแล้วค่ะเหลือเยอะมากไม่เสียเวลาเลยเชฟปานอะไร
ฮะ
ครับ
อีกละมา present เลยที่เหลืออีก2อันนั่นคืออะไร
นี่เลยครับ อันนั้นเป็นช็อกโกแลตกับยูส้มยูสุครับผม
อ๋ออันนี้คือส้มยูสุเหรอ
อ๋อ
ครับ
ใช่ค่ะ
และข้างบนคืออะไรครับสีดำ
ข้างบนเป็นเมอแรงครับเมอแรง
เมอร์ charcoal
อ๋อ
charcoal
ค่ะ
นี่ไงนี่ไงหลังจากหั่นแล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อมือแรงชาโค เฮ้ย
มีไส้
ใช่ครับ
นี่ให้ดูเลยนี่แบบนี้ค่ะหั่นแบบนี้นะคะ
ข้างในใช่ค่ะจะเปรี้ยวแล้วก็ข้างบนตัดหวานค่ะ
อันนี้จานนี้ชิ้นนี้เท่าไหร่คะ
170ค่ะ
ไม่แพงเลยเพราะว่าของเขาดีมากอ่ะต่อไปค่ะ
ค่ะ
ต่อมา
ครับผม
เป็นคาวบ้างอันนี้ก่อนอันนี้อะไร
อ๋อ
อันนี้อะไรฮะ
อ่า อันนี้เลย
สองตัวนี้จะเป็นกลีบลำดวนกับลอดช่องค่ะเป็นตัวใหม่ที่เราออกมาช่วงสงกรานต์ยังคงคอนเซปต์แบบไทยประยุกต์ของเราอะไร
อ๋อ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือกีบลำดวนกับลอดช่อง
ใช่ค่ะ
มีไส้ไหม
อุ้ยสีสัน
มีไส้ข้าง
มีค่ะกลีบ
แหวะ
ในครับ
ลำดวนนี่คือทำเองตั้งแต่แบบทุกขั้น
ดูหน่อย
นี
ตอนนี้เลย
โอ
่
้
แล้วก็อบควันเทียนด้วย
นี่
ใช่
ค่ะมันจะมีกลิ่นหอมควัน
อ๋อ
อันนี้หอมมากเลยนะครับ
เทียน
จริงเหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
จริงครับผม
จริงเหรอฮะพี่ก้องผมรู้อะไรได้จริงฮะ
อ่ะถ้าจะลองกินดู
ได้เลยคุณผู้ชมใครอยากทานกรุงเทพมีส่งนะฮะทุกวันศุกร์นะฮะ
นี่
ค่ะใช่ค่ะ
ขึ้นเบอร์โทรเนี่ยเบอร์ 0823632880 ใครที่เป็นสายครัวซองผมบอกเลยนะว่าอันนี้คือแบบฟินมากจริงๆแล้วก็
เออ เออ
สามารถเก็บได้เป็นอาทิตย์ถ้าช่องฟิตเป็นเดือนเลยเอาแค่มาเวฟแบบง่ายๆเลยเนาะแล้ว
ขออนุญาตครับ
ค่ะ
ใครบ้านใครมีหม้ออบลมร้อนก็คือแค่หม้ออบลมร้อนติ้งทานได้เลย นะฮะ
นี่
คือมันดีมากจริงอ่ะ
เฮ้ย มีกลิ่นควันเทียนจริง
ค่ะ
มีกลิ่นควันเทียนเลย
อบควันเทียนอย่าง
คุณผู้ชม
เก่งมาก
จริงจัง
พี่ก้อง
โอ๊ยแปลกก็เก่งอร่อย
ขอบคุณคุณปั้นมากจริงนะคุณจริงๆคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
อร่อย
คุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
เก่ง
อร่อยมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณอร่อยมาก
ต่อไปหน้าอะไร
ค่ะ อ่ะต่อไปอันนั้นฉู่ฉี่กุ้งค่ะอันนี้
อันนั้น ชูชีกุ้ง
อืม
เป็นเมนูที่เขา
ครับ
รังสรรค์กับเชฟในที่กองนองเบลอเนาะก็คือ
อืม
อืม
เขาอยากจะเหมือนมีคือเชฟปันเนี่ยไปเรียนอาหารไทยด้วยก็เลยเหมือนมีรายการว่าประยุกต์ครัวซองกับอาหารไทยยัง
ใช้ความเป็น
อืม
ไงตัวนี้จะเป็นอยู่ใน magazine ของ
กัวเม่แอนด์กู
ชื่ออะไรนะ Gourmet and Cuisine ค่ะ
ซี
อ๋อ
ด้านนี้อันนี้
ตอนนั้นจะเป็นแฮมชีสตัวที่ขายดีที่สุดค่ะอาหารคาวที่ขายดีที่สุดในร้าน
อันนั้นเป็นครัวซองแฮมชีส
นี่เหรอฮะ
ใช่
ใช่
อ่ะลองกันสิ
ค่ะเป็น best seller ก็คือของเราเนี่ย
อ่า
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ฮะอันนี้เท่าไหร่
แฮมชีส อันนี้160ค่ะจะเสิร์ฟพร้อมสลัด
ถูกมาก
อุ้ย
คือแฮมชีสปกติถ้าบางที่เขาก็จะทำเลยแต่ว่าของเราจะทำจานต่อจานเลยค่ะก็จะมีชีส3ชนิดรวมกันนะคะ
อืม ครับ
มี Gruyère Emmental แล้วก็อะไรนะอีกอันนึงมอสซาเรลล่าค่ะแล้วก็
ครับ
คุณผู้ชม
จะมีความหอม
อย่าบอกอย่างที่บอกไปถ้าใครโทรไปตอนนี้แล้วก็ไม่มีคนรับเดี๋ยวมีคนโทรกลับนะคุณผู้ชมนะแล้วก็อย่างที่บอกไปคือทุกวันศุกร์สามารถซื้อตุนได้กินทั้งอาทิตย์ผมบอกเลยนะดีมากจริงนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ให้ดูตัวเนื้อแฮมชีสก่อนนี่แฮมชีส
ค่ะ
ฮะ
นี่นะแล้วทีนี้เวลากินนะ
ข้างบนความพิเศษคือซอส honey mustard ค่ะ
อุ้ยคุณผู้ชม
ก็จะเป็นซอสที่เชฟ คิดขึ้นมา
นี่ฮะ อืม
กินยังหล่อเลยนะคะ
อืม
อร่อยเนาะ มันเป็นอาหารคาวเนาะ
ข้าวครับ
บอกเลยคุณผู้ชมดีมาก
มันเมนูมันอร่อยจริงๆอันนี้ดี
ค่ะ
นะแล้วที่เป็นแผ่นแบบนี้คืออะไรฮะ
อ๋อนั่นนี่เป็นตัวใหม่ค่ะกับครัวซองแบนก็คือครัวซองคลาสสิกของเราแล้วก็มาทำเป็นแบนๆมันจะมีความแบบล้ำลึกของรสชาติแล้วก็มีอมหวานอยู่ด้านนอกค่ะ
อืม
แล้วก็มีเคลือบเป็นรสชาติต่างๆ4รสชาติช็อกโกแลต hazelnut สตรอเบอรี่แล้วก็มัทฉะ
ครับผม
ไม่แค่นั้นนะยังมีอื่นมีนี่อีก
ค่ะ
นี่อะไรฮะ
นี่อะไรอ่ะ
ข้าวตังหน้าตั้งครับ
อันนั้นข้าวตังหน้าตั้งค่ะเพิ่งออกมาเป็นซีรีส์ของอาหารไทยค่ะ
โอ้ยมีอาหารไทยด้วย
ใช่มีอาหารไทยด้วยอาหารฝรั่งด้วยค่ะ
บอกเลยนะคุณผู้ชมถ้าใครอดใจรอทุกวันศุกร์ไม่ได้ต้องไปเลยฮะที่ร้านเลยร้านอยู่ตรงไหนนะฮะขออีกรอบนึง
เดินทางไป อยู่ในซอยข้างวัดช่องลมค่ะทางที่มุ่งหน้าไปทางตลาดน้ำค่ะก็
อ๋อ
เข้าซอยไปประมาณ1กิโลเลี้ยวซ้ายค่ะร้านจะอยู่ขวามือ
หู พี่ก้อง
อะไร
เพลงพี่ก้องย้ำ ปกติพี่ก้องไม่ย้ำ
สองนะสอง
แต่ว่าอร่อยจริง
สอง
คุณผู้ชมผมบอกเลยนะว่าอร่อยมากจริงๆอร่อยมากจริงวันนี้พูดคำว่าอร่อยได้สิ้นเปลืองมากเพราะมันอร่อยมากจริงนะฮะสนใจโทรไปที่เบอร์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
082-363-2880 นะฮะ
แล้วมาต่ออันนี้นะฮะ
ครับ
หมู
เอาดูอะไรอ่ะ
อันนั้นหมูสะเต๊ะครับ
สะเต๊ะค่ะ ของเราก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าจะใช้เนื้อหมูเนี่ยจะนุ่มนะคะแล้วเราก็ใช้กระบวนการที่แบบ
เอาคนเจิ้ม
เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้สุกด้วยอุณหภูมิต่ำค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีความเนื้อสีชมพูอยู่แล้วก็นุ่มฉ่ำค่ะ
ทำให้สุกด้วยอุณหภูมิต่ำ
แล้วด้วยเนื้อในจะเห็นว่าเนื้อในไม้เนี่ยคือจะเยอะมาก
เท่าไหร่
จานนี้150ค่ะ
ครับผม
ไม่แพงเนาะ
ค่ะแล้วก็ขนมปังที่ทานจะเป็นขนมปังบรีออช
นี่ฮะ
บริออส
ที่เชฟคิดขึ้นมาแล้วก็ทานคู่กันแล้วก็จะเข้ากันได้ดี
โอ้โห
นิ่มมากคุณเจิ้ม
ดีมากพี่ก้อง ผมอยากให้พี่ก้องลอง
อะไรบอกอร่อยไม่อะไรบอกไม่อร่อย
ถ้าอร่อยมากอะบอกว่าอะไรพี่
อร่อยมาก
อร่อยมากบอกอร่อยมากเฮ้ยนี่อร่อยมากจริงคุณผู้ชมเฮ้ยให้มันอร่อยทุกอย่างเลยอะ
ทานคู่กับอาจารย์
ด้านนี้อะไรคะนี้
อันนั้นข้าวหมกไก่ค่ะเดี๋ยวกำลังเพิ่งเป็นเมนูใหม่
ข้าวหมกไก่ครับ
กับน้ำจิ้ม
ที่
น้ำจิ้มครับ
ได้ใช่ค่ะทานได้เลยค่ะพี่กอง
ผมขอย้ำให้
ไก่แล้ว
ข้าวหมกไก่นะคะ
หมดไม้นะ
ก็ซูวีมาให้นุ่มๆค่ะ
ข้าวหมกไก่จานนี้เท่าไหร่คะ
120 บาทค่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรฮะ
ค่ะ 082-363-2880 นะคะหรือว่าไลน์มาก็ได้ค่ะที่ @gansdal.amphawa ค่ะ
อร่อยมากจริง
ไม่มีใครพูดกับเราแล้ว
ไม่แพงนะ
เฮ้ยฮะก็คืออุ้ย
ไม่แพงไม่แพง
ลืมเลยคุณผู้ชมฝากถามมาว่าถ้าบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูมีโปรโมชั่นไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ มีให้ค่ะภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะไปที่ร้านก็มีส่วนลด 10% ให้เลยค่ะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
พี่ก้องจองเลยพรุ่งนี้เราไปกันดีกว่า
เนาะอร่อยมาก
อร่อยมากเลย
แล้วมีอะไรคะคุณ
อ๋ออันนี้ก็เป็น
อ๋อเป็นเค้กครับ
ใช่ค่ะเค้กก็คือ
นี่
เนื่องจากว่าลูกค้าเวลาไปร้านแล้วก็อยากจะมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้วก็อยากจะมีทานเค้กเราก็เลยทำเป็นเค้กใส่กล่องขึ้นมาเพื่อให้เดินทางสะดวกอย่างเงี้ยค่ะซื้อกลับง่าย
เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้หนึ่ง
นี่ลูกตาลนี่
ถ้าเป็นสตรอเบอรี่250แล้วก็มะพร้าว190 ค่ะ
อ๋อนี่คือมะพร้าวใช่ไหมฮะ
ลูกตาลนี่เนี่ย
อ๋ออันนี้มะพร้าวค่ะมะพร้าวอ่อน
อ๋อมะพร้าว
ทำเป็นวุ้นครับ
ซึ่งเราทำทุกอย่างทุกขั้นตอนเองหมดเลยรวมถึงวุ้นมะพร้าวด้วย
อุ้ย คุณผู้ชมบอกเลย
อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ค่ะ 082-363-2880 ค่ะ
บอกเบอร์ฮะ นะฮะเน้นย้ำอีกรอบนะร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะฮะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะทางมุ่งหน้าไปทางตลาดน้ำนะคะข้างๆซอยข้างวัดช่องลมค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปร้านเปิดทุกวันไหมฮะ
ทุกวันค่ะตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ
ครับผมนะฮะผมบอกเลยนะใครที่ อยากทานครัวซองอร่อยๆแล้วซื้อตุนได้นะคิดดูตื่นเช้ามาติ้งแป๊บเดียวแล้วกินกับกาแฟอร่อยๆนะโอ้โห
ค่ะ
เนี่ยฉันขอแฮมชีสอีกอันหนึ่ง
ดีมากเลย พี่ก้องผมว่าพี่ก้องวันนี้พี่ก้องฟินมากจริงนะฮะผมไม่เคยเห็นพี่ก้องชิมยำเลยเยอะขนาดนี้เลย <laughs> อร่อยมากจริงนะไม่ใช่อร่อยธรรมดาอร่อยจนต้องกราบ
ก็
ขอบคุณค่ะ
เลยนะฮะอร่อยขนาดนี้นะครับเรามอบป้ายมงคลนะครับให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย
ค่
กับร้าน
ครับ
ะ
GANSDAL AMPHAWA
ขอบคุณค่ะ
นี่คุณผู้ชมอร่อยจริงนะ
บอกเบอร์บอกเบอร์
082-363-2880 ค่ะถ้าโทรไม่ติดหรือว่าไม่มีคนรับรอนิดนึงนะคะเดี๋ยวมีน้องโทรกลับค่ะ
ครับผมนะฮะ
ไลน์แอดเบอร์อะไรไลน์แอดบอกไลน์แอด
LINE แอดใช่ไหมคะ LINE แอดไลน์มาที่แอดนะคะ gansdal.amphawa ค่ะกังสดาลจะเป็น GANSDAL นะคะ
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ครับผม
082-363-2880 ค่ะ
บอกเลยนะว่าวันนี้ฟินมากจริงนะฮะ
อันนี้ได้ ชิมได้เลยนะคะอร่อยมาก
อันนี้ชิมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเชฟปันและคุณนิ่มมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณค
ครับ
ะ
รับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเบรก2พี่ก้องพาไปไหนนะพาไปมูกันนะครับที่วัดราชโอรสสารามราชวรวิหารนะครับเป็นวัดที่สวยงามมากจริงๆนะฮะเป็นวัดประจำรัชกาลที่3บอกเลยนะวัดนี้นะคุณผู้ชมรักรวยรักดังในวัดเดียวนะฮะ
ระวังนิดนึงจอดรถต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนน้องของช่วงต้องไปวิพจน์เนี่ยมันมีคนจะมาเคาะมาทุบกระจกรถ
จริงเหรอ
จอดต้องระวังนิดนึงตำรวจฝากดูแลด้วยไม่ใช่มัวจะหายไปไหนตำรวจอ่ะ
อ๋อ อ่ะ thank you police ค่ะโอเคฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ช่วงหน้าเจอกันต่อค่ะ
วันนี้อร่อยไหม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ก้องซด
พชร์มู
ก้องซด
พชร์มู